Greater than ourselves, that we must reach for.
เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับ ARK Survivor episode พิเศษนะฮะ ตอนนี้ก็มีเหตุไม่คาดฝันขึ้นคือมีโกเลม โกเลม God เนี่ยกำลังขย่มอยู่แถวๆบ้านนะครับ ก็เลยเนี่ยแอดมินก็มาช่วยในการจัดการพฤติกรรมของมันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจับกันนะครับ โดยใช้ปืนใหญ่เนี่ยเราก็เตรียมพวกตู้เซฟมี เออเขาเรียกอะไร มันจะมีพวกปืนใหญ่ลูกปืนอะไรเพียบเลยอ่ะสำรองไว้เลยนี่เผื่อพลาดเนาะนะครับ อันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักมาดูด้วยนะฮะก็แล้วก็แอดมินด้วยนะครับในช่วยให้ความร่วมมือให้บรรยากาศมันเออคลึกครื้นขึ้นนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่า ได้ที่แล้วใช่ไหมงั้นผมลุยแล้วนะ <laughs> โอ้มีอีกเผ่าหนึ่งกำลังยิงอยู่อืม เหมือนเขาจะเจอตำแหน่งแล้วนะ โดนอ้าวไม่โดนซะงั้น อ่ะคราวนี้เราก็ เอาแคนนอนใส่ไว้เลยเราจะเป็นหน่วยปืนใหญ่ยุคกลางกันนะจังหวะนี้ ธนูธนูยาสลบอะไรไม่ใช้แล้วมันต้อง ปืนใหญ่แล้วจังหวะอากาศทำไมมันหนาวชิบเป่งเลยวะตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวเราขอติดตั้งปืนใหญ่ก่อน ปืนใหญ่ต้องมาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยปลาโอ้โห ปลามันจะต่ออะไรกันเนี่ยฮะ ปึ๊บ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 เออโอ้โห เอ้ยได้ทีดีวะ อ่ะประมาณนี้แหละ
วิ่งเข้าไปยิงอ่ะ
คราวนี้นะแล้วก็ <laughs> ต้องเล็งดีๆฮะกาดสายตาจังหวะนี้ต้อง ต้องไปด้านซ้ายนิดนึงอ่า ซ้ายนิดเนาะซ้ายนิด aim left อ่า อ้าววิโชคโดนอีกแล้ว แล้วก็เราก็เน้นการเคลื่อนไหว projectile นิดนึงอ่า ทีนี้เรามาบรรจุกันเลยดูสิ ถึงไหนแล้ว ไฟล์เลยได้ปะ เอ๊ะเราใส่ลูกกระสุนแล้วนี่แต่ทำไมเรายิงไม่ได้วะ aim up อืม aim up อีก What the fuck ทำไมมัน เล็งไม่ได้ล่ะเนี่ยฮะ อ่ะใส่ลูกกระสุนเอาใหม่ อ้าว ทำไมยิงไม่ได้เนี่ย หรือว่ามันมันตีความว่ามันอยู่บนน้ำวะเฮ้ย เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้อะ สร้างใหม่เลยดีกว่า demolish ไปเลยนี่ demolish ก็ไม่ได้เอาวินกรรม อ่ะ เอา cannonball คืนมาด้วย ฉะนั้นเราต้องลองสร้างให้มันสูงขึ้นปุ๊บอืม อ่ะประมาณมุมนี้ก็จะได้มั้งเราขวาอีกนิดขวาอีกนิดขวาอีกนิดขวาอีกขวาอีก ขวาอีกอีกนิดอีกนิดอ่ะน่าจะได้แล้วมั้งทีนี้ก็ขึ้นขึ้น ต้องกลับวิธีโค้งดีๆขึ้นอีกน่าจะได้แล้วมั้งทีนี้ก็ลองดูใส่ไปแต่ทีนี้ ยิงโดนไหม เหมือนจะไม่โดนว่ะอ่ะลงอีกนิดอ่ะขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้น น่าจะได้แล้วมั้ง ทีบรรจุกระสุนแล้วก็ยิง โดนว่ะโหพันแปด ค่าสลบไม่ลดแน่เลยอ่ะ อ่ะลองอีกลองอีกลองอีกยิงเข้าไปอีก ตุ้มพันแปด ค่าสลบอยู่ที่ สามหมื่นอยู่เลย อ่ะ ลองอีกลองอีกมุมนี้น่าจะได้มั้ง ยิง โดนไหมอ่ะ โหยังสามหมื่นเหมือนเดิมอ่ะอ่ะเราลองอีกใส่อีกแล้วก็ fire เป็นไงบ้าง น่าจะโดนเนาะ ค่าสลบยังสามหมื่นหก what the fuck มาทีนี้เราก็มาเพิ่มดีกรีความตื่นเต้นโดยการขยับให้มันใกล้ขึ้นนะตอนนี้ค่าสรุปอยู่ที่แสนกว่าแล้วมันจุกกระสุนเข้าไป ยิง โดนไหมวะเฮ้ย โหยังแสนอยู่เลยแสดงว่าไม่โอเคยิงอีก ปุ๊บอ้าว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วเอาอีกยิง ตุ้ม โอ้โหโดนหัวหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วอีกนิดเดียว อ่ะใส่เข้าไป จึ๊กไหมจึ๊กไหมจึ๊กอ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแล้วจังหวะนี้แหละเราได้ที่แล้วเราได้ที่แล้วอ่ะใส่ไปเลยไม่หยุดยั้งครับไม่หยุดยั้งครับไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วครับตอนนี้ อ่ะยังหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันอยู่ใช่ไหม เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ยิง จึ๊กโอ้โหโดนเต็มหัวหนึ่งแสนสองหมื่นแล้วครับโอ้โห ยิงไหมจึ๊กไหม จึ๊กโอ้โหโดนอีกแล้ว อ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกกำลังได้ที่ร้อยมันหมุนก่อนจึ๊ก ไหม ไม่จึ๊กว่ะเอ้ยจึ๊กมีคนจึ๊กมีคนจึ๊ก เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแล้วฮะ Fire จึ๊กไหมไม่จึ๊กโหทุบอ่ะเอาไม้ใส่เข้าไป แล้วก็ ตอนนี้สองหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันจึ๊กไหมไม่จึ๊กว่ะ เท่าเดิมเลยเท่าเดิมเลย อ่ะใส่ไหม Fire ไม่จึ๊กว่ะเฮ้ย เท่าเดิมเท่าเดิมอ่ะเอาอีกใส่อีก โอ้แม่งโคตรนานอ่ะเฮ้ยจึ๊กจึ๊กมีคนจึ๊กโหหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแล้ว อ่ะใส่ไป Fire จึ๊กโอ้มีคนจึ๊ก ยิงโดนหัวนะมีคนยิงโดนหัว หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันแล้ว ยิงต่อไปยิงต่อไป จึ๊กโอ้โห นี่เวลามันโดนหัวมันจะมีการแบบตั้งการ์ดนิดนึงนะเออเราจะได้ดูรู้เนาะ จึ๊กโอ้โหโดนหัวอีกแล้ว เยี่ยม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 ลูกกระสุนจะหมดแล้วลูกกระสุนจะหมดแล้ว มาดูกันนะฮะว่าได้หรือเปล่าจึ๊กโอ้โหหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแล้ว อีกหนึ่งหมื่นกว่าอีกหนึ่งหมื่นกว่าหนึ่งหมื่นหกพัน อ่ะไม่จึ๊กไม่จึ๊ก อ่ะยิงอีกยิงอีก ตูมตูม ไฟ ไม่จึ๊กว่ะ ยิงอีกยิงอีก เอามันหันหลังพอดีโอ้ลูกกระสุนหมดแล้วเดี๋ยวต้องลงไปเติมก่อน ตู้ไหนวะ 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 ตู้นี้ปะโหไม่มี มันต้องตู้นู้นแหละ กระดึบกระดึบกระดึบไม่อยากตกน้ำเอามา เยอะๆเยอะๆเยอะๆเอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาไว้เอาไว้พอ เอาไว้พอ เอาไว้พอ เอาไว้เผื่อชาติหน้าเลย เอาเอาไว้เผื่อชาติหน้าเลย
หลับแล้วก็จะหลับแล้ว
เออ ก็จะหลับแล้ว อีกนิดเดียวเนี่ย อีกหมื่นกว่าเนี่ย สู้เขาสู้เขา บันไดปีนสิวะ เฮ้ย ปีนดิ ทำไมไม่ปีน ปีน เออ มา เรามาใช้ชุดสุดท้ายนี้ให้คุ้ม เลง ไฟอ่ะ อุ้ยจึ๊ก โอ้โห เฮ้ย หนึ่งหมื่น หนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแล้ว ไฟอ่ะ ไม่โดนว่ะ โอ้ มีคนโดน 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 ไอ้นี่ต้องโดนหัวนะ ถ้าไม่โดนหัวนี่ค่าสลบไม่ขึ้นเนี่ย จึ๊กไหม ไม่จึ๊กอ่ะเอ้ย หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแล้ว ขาดอีกหมื่นสามขาดอีกหมื่นสาม จึ๊ก โอ้โห มีคนจึ๊กว่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแล้วฮะ ขาดอีกหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ่ะ ไฟอ่ะ จึ๊ก โอ้โห สุดยอด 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 อ่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว เราจะใกล้มีโกเลมเทพประจำบ้านกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ อ่ะ เรามีเพื่อนบ้านช่วยยิงกันด้วยนะครับ คนละไม้คนละมือเนาะ เพื่อนบ้านน่ารักมาก จะได้แล้ว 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 อีกนิดเดียว โอ้ มันหันหลังพอดีอ่ะ อ่ะ เอาอีก ไฟอ่ะ โอ้ จึ๊ก จึ๊ก โอ้โห นิดเดียว อีกนิดเดียว อันนี้คือมิดด้ามแล้วนะ มิดด้ามแล้วนะ ไฟอ่ะ สลบแล้ว เย้ โอ้ โอ้โห นานมากเนี่ย
แล้วหลับแล้ว
ใช่ หลับแล้ว โอ้โห กว่าจะหลับได้ โอ้ แทบตายเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตัวมันใหญ่มากเนี่ย มันกินอะไรเป็นอาหารล่ะทีนี้ เอาไงล่ะทีนี้ มีอาหารไหมเนี่ยพี่โชค
เมื่อกี้ผมมีซันเฟอร์อยู่นิดนึงไหนแล้วไม่รู้
อ้าว ชิบหายทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใส่
หาหินแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมลองหาหินใส่ก่อน
เอ่อซันเฟอร์หินครับ ไข่แมนติสฮะ
หินเราไม่มีเลย อ่ะ ไปขุดเพิ่มแถวนี้แล้วกัน มา จอบจึ๊ก จึ๊ก อ่ะ มากพอแล้วมั้ง หนึ่งพัน เอาอีกสักนิด เอาอีกสักนิด โอ้ย เราไปชกหินทำไม เอาขวาน ขวาน ขวาน ขวานได้เยอะกว่า อ่ะ สองพันน่าจะพอมั้ง หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเขานี่ก็คือโคตรลำบากบอกตรงๆนะครับ อันนี้บ้านใกล้กันเขาก็ ช่วยเหลือคนละไม้คนละมือเนาะ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยโกเลมคงไม่ล้มอย่างนี้หรอกเนาะ มา เราใส่อาหารเลย ใส่หิน ใส่หินไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นเทมอ่ะ อ่ะ ลอง ไม่ขึ้นอ่ะ เอาไงดีวะ คือมันไม่กินหินอ่ะตัวนี้ อ้าว เวรกรรมเลยทีนี้ โอเคครับ เหมือนพี่โชคเขาจะเจออาหารแล้วฮะ ก็คือเจ้าสิ่งนี้เหมือนเป็น ตัวที่ drop จากบอสอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ อันนี้เป็น เอาไว้นี่ไงมันจะมีคำว่า Rockstar ด้วย ตัวนี้มันชื่อว่า Rockstar นะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เรียบร้อยแล้ว ที่จริงมันกินซันเฟอร์ด้วยนะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันจะไม่มีซันเฟอร์ เพราะว่า มันไม่ใช่ Scorched Earth หรือว่าไปคิวไวเวิร์นก็ได้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เป็นไงบ้าง ถึงไหมเนี่ย มีพอไหมเนี่ย เหลือ สี่สิบ กว่าชิ้น กับอีก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ โหได้อยู่ โอเค พี่โชคผมว่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำอะไรให้เพื่อนบ้านหน่อยแล้วกันเนาะ ไปช่วยเหลือเขานะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าเซิร์ฟนี้ผมจะ donate ให้แอดมินอะแอดมินเต็มที่มากเลยนะผมว่านะครับ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เรามาดู status กันนิดนึงนะครับ คือ เลือดจะอยู่ที่ประมาณอันนี้หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสน เลือดสตาร์ทอยู่ที่เก้าแสนนะฮะ น้ำหนักจุกได้เยอะชิบหายเลย โอเค เอาไว้ฝากของเลย เย่มีตัว ช่วยเก็บกวาดแล้ว เย่ ไม่ต้องแบกให้เหนื่อยแล้ว น้ำหนักเยอะมากเลยนะ ส่วน damage นี้ สองพันเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เออ เรามีอานพอดีอะ ขึ้นขี่ได้เลยไหมเนี่ย ขึ้นขี่ได้เลย โอ้โห โอ้โห โดดสูงชิบหาย โดดสูงมากอะ ถ้าคลิกขวามันจะเป็นยังไงเอ่ย ปาหินครับ ปาหิน อื้อ โอ้เรามีสัตว์เทพตัวแรกของเราแล้วนะฮะ แต่มันโดดสูงชิบหายเนี่ย ลงมาเจ็บไหมเนี่ย ตึ้ม มาเราต้องไปทดสอบ damage หน่อยละ ไอ้แรดตัวนั้นแหละจะเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของเรานะฮะ เฮ้ย ข้ามาแล้ว แรดมานี่มา ตู้ แสนสาม สามแสนสามฮะท่านผู้ชม สุดยอดเลย สุดยอดเลย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าฟาร์มหินเราจะได้อะไรวะเนี่ย อย่างนี้ต้องพิสูจน์ ตุ้ม สุดยอดเลย สุดยอดเลย อ่ะพี่โชคขับเล่นไหมขับเล่นไหม
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
มันโหดมากเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องทำลายหลักฐานทิ้งด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปสร้างป้อมเกะกะเขาเนี่ย สุดยอดเลยอะ แล้วลองลองโดดดูดิ โอ้ยมันโดดสูงมากเลยเนี่ย มิดล็อกสตาร์นะฮะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ้ ยกหินมาแล้ว ตูม เงี้ย ลองทดสอบ damage ไปสิครับ คือประมาณ สามแสนนะ นะครับ สุดยอดเลยอะ
สามแสนสามเดิมเดิมสามแสนสาม
ใช่ โหดมากเลยเนี่ย คือเอาไว้ล้มบอสตัวอื่นได้สบายเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมี ถ้าเซิร์ฟนี้ ถ้าตัวนี้ไปอยู่ในเซิร์ฟ Enjoy อะไรเนี่ย คือฟาร์มได้สบายเลยนะ
ไม่มีอะไรสู้มันได้แล้ว
อันนี้คือเป็นสัตว์ที่อาจจะติด top สิบ ความแข็งแกร่งที่สุดใน mod นี้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่า เดี๋ยวคราวหน้า จับอะไรจะให้จับอะไรก็ลองเสนอแนะมาได้นะครับ เดี๋ยวต้องทำลายสถานที่นี้ทิ้งก่อนไม่งั้นเกะกะคนอื่นเนาะ โอเค ขอบคุณที่รับชมทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวผม อันก่อนครับ
อะไร อะไรนะ เคลียร์ของเลยครับ
ฐานก่อน
<laughs> เคลียร์ของก่อน <laughs> โอเค กลับบ้านครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ดูของ เฮ้ย คืนนี้ทั้งคืนแน่ พานลงที่นี่นะตู เคลียร์กันมันเลย
通りの角で見上げたのは君の部屋あたりついてたから、大切な誰かと今は幸せでいて、連絡つかないと不安すぎて、やっとかかってきた電話にイライラをぶつけたりしたね。幼かったけど大好きだった。あの頃すべてが君でした。あれから時間経ってやっと向かい合えた。